ครับสวัสดีครับวันนี้มากับรายการ ครัวเสือผานะครับ เราก็จะทำพาสต้าทะเลเดือด ไม่รู้ว่าจะ อร่อยหรือเปล่าครับเห็นใน รีวิวมาช่วงโควิดโอ้โหเราไม่ได้ไปเที่ยวไหนเลย เพราะโควิดรุนแรงมากนะครับนี่เส้นพาสต้าที่เราลวกแล้วนะฮะ แล้วก็มีกุ้งแล้วมีหอยมีอะไรอีกเยอะแยะ นะครับนี่คือคนเตรียม กุ้งหอยนะครับ นี่คือคนออกตังค์นะฮะ <laughs> เอานะฮะวันนี้เดี๋ยว เราทำกันเลยดีกว่า เดี๋ยวเราก่อนอื่นนั้นเราจะทำ กระเทียมกับหอมก่อนนะฮะ เดี๋ยวเราเขียงก่อนมาแล้วเขียง ครับเดี๋ยวเราก็จะหั่นกันฮะ เนี่ยมีดมาเลยโอ้โหเพิ่มแป๊บเดียว <laughs> ใช่ล้างอยู่ข้างๆนี่ แล้วเราก็จะหั่นกันฮะ นะครับเราก็เดี๋ยวหั่นหอมหั่นกระเทียมก่อนนะ วิธีการไม่ต้องอะไรครับถ้าหอมเอากระเทียมกันก่อน วิธีการไม่มีอะไรมาก กระเทียมนี่เอาหั่นเป็นแว่นๆนะดีแล้ว
A few moments later.
ครับก่อนอื่นนั้นนะฮะเราก็จะใส่เนยไปก่อนเลย เนยนี่2ตัวรวมกันเลย เราใส่เนยไปเลย เสร็จเดี๋ยวเราใส่เส้น ยังไม่ใส่ ต่อไปครับเราก็จะใส่หอมกระเทียมนะฮะ นี่แหละช่วงโควิดไม่ได้ไปเที่ยวก็ดูทำอาหารไปนะฮะวันนี้ เมนู ต่างประเทศหน่อย เราก็ใส่หอมกระเทียมก่อนเลยครับ แล้วก็ผัดให้มันหอม หอมแล้วครับ เราใส่เนื้อกุ้งครับ มันสุกยากแห้งยาก
สุกยาก
สุกยาก คนที่ไหนวันเนี้ยโอ้ เน้นเนื้อกุ้งเลยนะวันนี้ เราก็จะผัดไป ผัดไปให้กุ้งสุกนะฮะ หอมแล้วเนี่ยยังไม่ได้ทำอะไรเลยหอมแล้ว พอเราใส่หอมไป
ใช่เหรอ
ครับแล้วก็ใส่ หมึกไปเลยครับ
อันนี้ใครทำ อันนี้ใครทำ
คุณไง คุณไงเดี๋ยวให้เนื้อมันสุก นิดนึง แล้วเราใส่เส้นลงไปครับนี่เส้นพาสต้านะฮะ
ปลาหมึกสุกแล้วเหรอ
เส้นพาสต้านะฮะ เรา เส้นพาสต้าเราจะ ลวกไปแล้วนะฮะวิธีการลวกก็ ลวกไปเถอะครับ จนกว่าเส้นมันจะนิ่มอะฮะ <laughs> เราก็ไม่รู้เหมือนกัน โอ้โหนี่กินทั้งหมู่บ้านเลย ปรุงรสแค่เกลือพริกไทยพอครับอย่าไปปรุงเยอะครับ รสชาติเนี่ยมันไม่ได้รสชาติ ต้องสไตล์ฝรั่งหน่อย เดี๋ยวเราผัดเสร็จนะฮะเดี๋ยวเราจะ ไอ้นี่ซอสอย่างเงี้ยที่หลัง นะครับเราจะปรุงรสที่หลัง แล้วตักใส่จานได้เลยนะฮะ ถ้าเป็นคนจีนก็มีตัวเลยล่ะ
ผัดหมี่ซั่วนะกินผัดหมี่ซั่วป่ะ
อ๋อไม่ใส่ปลาหมึกด้วยเหรอไม่เห็นแบบ
ใส่ใส่
อุ้ยนวดนวดเอานวดนะเอานวดนะ
จองหนวดนะ
เอาหมด
ว้าวจอง
เดี๋ยว
นี่
หนวด
ลอง
ขนาดยังไม่เสร็จเลยครับลูกค้าจองแล้วนะฮะ
จองหนวด
เราใส่ผักให้มันสีสันมันน่ากินวันนี้หน่อย โอเคครับต่อไปเราจะทำน้ำซอสกันนะฮะนี่เสร็จแล้ว นี่ครับเราก็ต่อไปเราจะปรุงน้ำซอสกันนะฮะ ซอสมะเขือเทศนี่แหละแต่เราไม่บอกยี่ห้อนะฮะถ้าอยากรู้ยี่ห้อ ก็ไปหาซื้อเอาเองนะ <laughs> เราก็ไม่อยากบอก ถ้าให้เราบอกด้วยต้องโฆษณาเข้า เราก็เทไปเลย ไม่ต้องฟังนะเทไปเลย เดี๋ยวให้มันร้อนๆให้มันเดือดพุดพัดพุดพัดก่อน เติมน้ำหน่อย เหม็นอะไรวะ
นั่นแหละ
ป้าหอมจะตาย นี่ครับเดี๋ยวรอเดือดครับรอเดือดเราก็พอแล้ว ใส่นี่แม่งเลย ออกหวานแล้วนะฮะ รอเดือดนะฮะรอเดือดทีนี้ก็เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวเราจะไปราดกับ พาสต้าที่เราทำไว้ โอเคครับเดือดแล้วนะฮะปุบปับปุบผัดแล้ว พอเลยครับปิดไฟเลย
ของหนูไงทำเป็นตัวอย่างหน่อยเลย
นี่นะฮะลูกค้าคนแรกมาเลยโหทำเสร็จจากเตาเลยครับเดี๋ยวเราราดนี่เลย
ดู นั่นแหละ นั่นแหละตัวอย่างไงจะได้ง่ายๆเลยทำเป็นตัวอย่างร้อนปะ
นี่ครับราดเรียบร้อย
ร้อนปะ
นี่เดี๋ยวให้เขาชิมแล้วรีวิวด้วย นะครับเสร็จแล้วเราก็จัดจานนะครับมีหอยด้วยนะ ราดเลยครับราดหอยด้วย ต้องเลอะหน่อยเลอะหน่อยต้องมีเลอะ แล้วก็ ตกแต่งด้วย ผักเสือกเยี่ยมนะเดี๋ยวเราไปชิมกันนะครับว่ามันจะอร่อยไม่อร่อยครับ นี่นะครับก็ เสร็จแล้วนะฮะพาสต้าทะเลเดือด มีกุ้งหอย ปลาหมึกนะฮะ เดี๋ยวเราจะชิมว่ามันรสชาติยังไง นะครับ งั้นก็ลองกันเลยนะฮะ นี่ฉันลองปลาหมึกก่อน ว่ามันอร่อยไม่อร่อยดูนะ สุดยอด ขออีกคำนะ ขอกุ้งเป็นตอนๆอีกคำนะ
ต้นปลาร้าแล้ว
เอาไง นี่ครับดูนะฮะ กิน สุดยอดครับ ครับ ไปลองทำกินกันได้ครับกันคลิปต่อไปเราจะทำอะไรกันก็
ครับขอบคุณครับเจอ
ติดตามกันนะครับกด Subscribe กดอะไรนะ กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะฮะ กดติดตาม คลิปเสือผา เที่ยวตามฉบับเสือหรือเสือผา ครัวเสือผา